คนสำเร็จเขาทำกันมีกี่วิธี 1. ทำความรู้สึกให้รู้ว่าเราทำได้ แค่ทำได้ รู้สึกถึงตรงนั้นรู้สึกถึงใจใช่เราทำได้เฮ้ยเราทำได้ถ้าคนอื่นทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ข้อที่1คือความรู้สึกให้ชัดวัดได้จริงที่2คือลงมือทำเฮ้ยทำเถอะให้คุณคิดแค่ไหนเหมือนมีเรื่องเรื่องหนึ่งได้เล่าว่า อยากถูกรางวัลอยากถูกรางวัลไปเฝ้าขอพรกับทุกๆที่ทุกๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนโลกใบนี้เลย แล้วยังไงต่อพอมาถึงณเวลาหนึ่งที่มันต้อง ได้แล้วอะแล้วเขาก็บอกเฮ้ยทำไมเขาไม่เคยถูกรางวัลเลยเอ้า เสียงที่เขาขอบอกว่า เฮ้ยฉันขอเถอะ เธอไปซื้อลอตเตอรี่สักทีนั่นไง เราเชื่ออยู่แล้วว่าเราทำได้แต่สิ่งที่ต่อจากนั้นคือการลงมือทำคุณอยากได้รางวัลแต่คุณไม่ได้ซื้อ แล้วอะไรจะมาถูกในทางกลับกัน ความสำเร็จบนโลกออนไลน์มันไม่ได้เป็นการแค่ซื้อ รางวัลแล้วมันจะถูกแต่ความสำเร็จบนโลกออนไลน์คือการลงมือทำตามคนสำเร็จนั่นคือข้อที่3ทำตามคนสำเร็จคนสำเร็จทำอะไรทำสิ่งนั้นอย่าลืมนะคะในเวลาของเรามีจำกัดและจำกัดเหมือนกันทุกคนแต่สิ่งไหนที่จะทำให้มันไวที่สุด คือการที่เรามองคนสำเร็จเราชอบแบบไหนเราชอบแนวไหนเราดูเขา เราดูคนที่สำเร็จในแนวทางอาชีพของคุณถ้าเกิดคุณชอบในการไลฟ์ให้เก่งให้ดีคุณไปดูคนที่ไลฟ์เก่งๆคุณไปดูครูโค้ชคุณไปดูครูของเรา ที่เขาไลฟ์เก่งๆเขาทำอย่างไรเราไปทำตามเขา เมื่อเราทำตามเขา เมื่อเราทำตลอดเมื่อเราทำทันทีและเมื่อเรารู้สึกถึง เราทำได้ เราจะทำมันได้ไม่ต้องสนใจนะข้อที่4คือ ไม่ต้องไปสนใจเสียงรอบข้าง เสียงรอบข้าง บ่อยครั้งที่จะทำให้เรา รู้สึกว่าโอ๊ยฉันไม่ทำต่อแล้วโอ๊ยฉันไม่เอาแล้วโอ๊ยฉันทำไม่ได้แน่เลยเพราะเสียงรอบข้างดังนั้นถ้าคุณอยากสำเร็จอย่างแรกที่บอกว่าคือคุณเชื่อแล้วคุณเชื่อว่าเราทำได้แล้วคุณลงมือทำตามแบบคนสำเร็จและที่สำคัญสุดท้ายตัดเสียงรอบนอกซะ เสียงรอบนอกไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้นแต่เสียงในหัวใจต่างหากที่ทำให้คุณสำเร็จ ไปต่อนะครับ พี่หมอ พ่อมด